เรามาดูเรื่องราวของพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันหน่อยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับประเดิมการคุมทีมนัดแรกของไมเคิลคาริกแล้วก็เมื่อวานนี้ในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เปิดบ้านนะครับเอาชนะแมนซิตี้ไปได้2-0ครับ ไปดูบรรยากาศนะครับในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับเจ้าบ้านครับแมนยูเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้นะครับต้องบอกเลยว่านี่เป็นการคุมทีมเกมแรกของไมเคิลคาริกนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นของแมนยูเนี่ยเมื่อวานนี้เล่นดีมากนะครับในครึ่งแรกนะมีจังหวะโต้กลับสวยๆหลายครั้งแล้วก็ส่งบอลไปตุงตาข่ายได้แต่ว่าโดนจับล้ำหน้าไปด้วย2ครั้งด้วยกันจังหวะการหลุดไปยิงของอามาดเดียโลแล้วก็บรูโน่แฟร์นันด์นะครับ เริ่มครึ่งหลังมาครับแมนยูก็โต้กลับครับแล้วก็มาได้บรูโน่เนี่ยพาบอลมาจ่ายให้ไบรอันเอมเบอโมครับยิงประตูให้แมนยูขึ้นนำไปก่อน1-0จากนั้นครับนาทีที่76ครับพาทริกดอกูที่โดนจับมาเล่นเป็นตัวรุกก็มายิงประตู 2-0 ครับให้กับแมนยูครับและจากนั้นเนี่ยก็ยังเป็นรูปเกมที่ยูไนเต็ดดีกว่าชัดเจนนะครับเกือบจะได้ประตูที่3ครับจังหวะการยิงของเมสันเมาส์แต่ว่าโดนจับล้ำหน้าไปก่อนนะครับแล้วก็สถิติโดยรวมเนี่ยซิตี้โอกาสยิงน้อยมากส่วนแมนยูเนี่ยมีโอกาสบุกต่อเนื่องมีจังหวะเน่งๆหลายครั้งนะแล้วก็มีเซฟสวยๆจากโดนารุม่า 2-3 ครั้งทำให้จบเกมนะครับแมนยูเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้2-0มีเพิ่มเป็น35แต้มส่วนซิตี้เนี่ยยังเป็นรองจ่าฝูงนะครับมี43แต้มเท่าเดิมครับ ต้องบอกเลยว่าเมื่อคืนนี้ใครที่ได้รับชมเนี่ยอาจจะเซอร์ไพรส์ในเรื่องของรูปเกมนะฮะตอนแรกคิดว่าซิตี้น่าจะมาเปิดเกมขึงเข้าใส่แต่ว่ากลายเป็นว่าแมนยูสู้ได้ดีแล้วก็โอกาสยิงรูปเกมดีกว่าแล้วก็ชนะไปแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยนะครับ
ค่ะ เก็บ clean sheet ได้นะคะสำหรับเซนเนอร์ลาแมนส์และที่น่าสนใจคือเมื่อวานยิงกันคมเนาะต่อให้ล้ำหน้าก็ยิงเข้านะ
ใช่ครับ <laughs> คือส่งบอลเข้าไปตรงตะข่าย2ครั้ง นะครึ่งแรกครึ่งหลังอีก1ครั้งคือยิง3ลูกแต่โดนจับล้ำหน้าหมดเลยนะแต่ว่าก็มาได้เอมเบอร์โมแล้วก็พาทริกดอกูที่โดนจับมาเล่นเป็นปีกซ้ายนะฮะโอ้โหแล้วก็เล่นได้ดีมากนะส่วนนักเตะอย่างคอบบี้เมนูก็กลับมายืนเป็นตัวหลักตัวจริงอีกแล้วด้วย
ค่ะ